ครับ สวัสดีครับ ผมอ้ายต้าหนวดนะครับ จากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้เราจะมาดูแปลงนาของพ่อบุญนะครับ ที่ฉีดยาตัว3พลังบวกบวกดราก้อนมินนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการฉีดไปครบ 1 อาทิตย์พอดีนะครับผม วันนี้เราจะมาดูผลงานแล้วก็หญ้านะครับ ในนาข้าวของพ่อบุญว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอ้ายต้าหนวดนะครับ ลงแปลงมาแล้วนะครับ เราจะมาดูหญ้าตัวแรกเลยนะครับ ที่ลงมาปุ๊บก็เห็นเลยนะครับ ว่าจะเป็นต้นสโหนนะครับผม นี่ต้นสโหนนะครับ เนี่ยครับผม ต้นสโหนเรียบร้อยเลยครับผม ลักษณะหญ้าที่ฉีดยา3พลังบวกบวกดราก้อนมินไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วมาดูหญ้าอีกตัวนะครับ นี่ เนี่ยครับ ผักบุ้งนะครับผม ผักบุ้งเรียบร้อยเลยครับ ดำไปเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ นี่ เริ่มแล้วครับผม แล้วเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าหญ้ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาชมแปลงเดินลงไปในแปลงกันเลยนะครับ วันนี้ว่าผลตายดีแค่ไหนนะครับผม ไปดูกันครับ นี่นะครับผม หญ้าอีกตัวเดินลงมาก็มาเจอนะ เส้งใบมนนะครับ หรือว่าขี้อ้นแดงนะครับผม นี่ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผม เริ่มมีอาการเหลืองแล้วก็ยืนต้นแล้วนะครับ นี่แล้วเดินไปเรื่อยๆครับ ชมแปลงจะได้เห็นเลยนะครับ ว่าผลงานชัดเจนไหมนะครับผม แล้วก็มาเจอผือนาหรือว่าฮังกานะครับผม นี่ เนี่ยนะครับ ลักษณะการตายของผือนาหรือว่าฮังกานั่นเองนะครับผม นี่เบิงเบิงเบิงนะครับ ลักษณะการตายนะครับ จะหลุดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เขาเอื้นเงาหรือว่าโค่นนะครับ จะดำนะครับ ลักษณะการตายนะครับ ผือนาหรือว่าฮังกานะครับผม โค่นจะดำเลยนะครับ ถอนขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ ดำปีเลยนะครับผม นี่ สุดยอดครับผม ตายดีนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง มา สิพามาชมแปลงนะครับ หลังจากฉีดยาไป ออกดอกแล้วนะครับ นี่ออกดอกแล้ว โอ้ย ตายดี ตายดี ดึงขึ้นให้เห็นเห็นเลยนะครับ พุ้นนะ ป๊าด หญ้าเพิ่นคำมาปีอีหลีนะครับ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง หญ้าออกดอกแล้วนะครับ หญ้าออกดอกแล้วเนี่ยครับ หญ้าใหญ่ว่าถอออกดอกแล้วตายนะครับ ดำเลย โค่นลักษณะการตายของหญ้านะครับ เบิ่งง่ายๆครับ ดึงขึ้นมา ถอนขึ้นมานี่ เงาหรือว่าโค่นมันจะดำนะครับ จะหลุดขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ ครับผม มาเบิ่งหญ้า พาทัวร์ในหนองนาครับผมวันนี้ นี่ครับ ต้นสโหนนะครับผม นี่ โอ้ ขาดเลยนะครับ ดึงขึ้นมาใส่ขาดเลยนะครับ นี่ครับผม ขาดนะครับ ตายชัดเจนนะครับผม การตายของหญ้า นี่ครับผม ย่างไปก็แฮงพ้อไปหน้านะครับผม ต้นสโหน ต้นโน่นะครับผม ผักบุ้งนี่ เริ่มเปื่อยเริ่มเน่านะครับนี่ ต้นใหญ่ต้นน้อยนี่ครับ เส้งใบมนหรือว่าขี้อ้นนะครับ นี่ นี่ครับ ปัญหาโลกแตกเลยนะครับ หญ้ากระน่องไก่ หญ้าล้มแพ หรือว่าหญ้าดอกขาวนะครับ นี่ครับ แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่เวลาสังเกตง่ายๆ ยามมันสิออกขอนำขอป่อง ขอป่องนะครับ ฮากมัน เวลาแก่ออกดอกมานี่ ฮากจะเป็นฝอยๆ คือปลายไม้กวาดนะครับผม นี่ เบิ่งนะครับ เริ่มดำแล้วครับ ขอป่อง นี่ครับ ขอเริ่มดำแล้วนะครับ เริ่มยุบลงนะครับ นี่ เดี๋ยวจะหักให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ เริ่มดูดซึม เริ่มตายไปนะครับผม เอาง่ายๆ สามพลังบวก บวกดรากอนมิน บวกเวทูรานะครับ จบ ครบทุกหญ้านะครับ ทั้งใบแคบใบกว้างนะครับผม มื้อนี้ลงแปลงจริง แล้วก็จากคลิปที่แล้วผู้ใดได้ติดตามนะครับผม ที่เฮามาฉีดยา กะคงจะได้ติดตามนะครับผมว่าหญ้ามันหลายแล้วก็ตายดีส่ำใดนะครับ จากคลิปนี้ ส่งผลให้พี่น้องนะครับ ไผมีหญ้าประเภทพวกนี้นะครับ พุ่มพวง ก้องแขน สโหนหิน สโหนแดงนะครับ ก้นบึ้ง ไมยราบ ปีกแมงดา เครือตดหมูตดหมา แล้วก็หญ้าดอกขาวนะครับ หญ้าลมแพ ก็สามารถกำจัดได้เลยนะครับ สามพลังบวก บวกดรากอนมิน เวทูล่านะครับผม ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเบิ่งแปลงแล้วกับผม ไอ้เต้าหนวดนะครับ จากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วก็สิลงคลิปติดตามผลงานหลังจากที่ใช้ยาสามพลังบวกในแปลงอื่นๆอีกต่อไปนะครับผม ว่าแต่ละแปลงหญ้าตายดีส่ำใด ตายดีรับประกันคุณภาพสามพลังบวก บวกดรากอนมินและเวทูล่านะครับผม มื้อนี้ผมเต้าหนวดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์กะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่อง YouTube ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ